السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في كتاب مبين واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال صلى الله عليه وسلم كن عالما أو متعلما أو سامعا ولا تكن رابعا فتهلك. ขออัลลอฮฺตะอาลาจงประทาน ความสุขความสลามัต เราะห์มัต ตั้งแต่ดุนยาจนกระทั่งถึงวันอาคิเราะห์ ให้ประสบแก่ท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผู้ที่รวมอยู่ในมัจลิสแห่งนี้และ ปวงญาติพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านของพวกเราซึ่งเป็นมุสลิมีนตลอดถึงท่านผู้ฟังทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านที่รักและก็ยิ่งทุกท่าน วันนี้เรามาแลงกันถึงเรื่องการศึกษา การหาวิชาความรู้ใส่ตัว เพราะวิชาความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกๆคน การที่ เราแสวงหาวิชาความรู้ เท่ากับ การที่เราพยายามซักฟอกร่างกายและจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา นบีบอกว่า ตอลาบุลอิลมมินัลมะฮดีดัลละฮดี การศึกษาหาวิชาความรู้นั้นเริ่มจากในเปลจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ ถึงแม้ว่า ท่านจะแก่จะแร่เท้าจะแร่แก่ชราสักแค่ไหน ก็ไม่ใช่ในการที่จะ ศึกษาหาวิชาความรู้ เพราะนบีบอกว่าเริ่มจากในเปลจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ และอีกรายงานหนึ่งก็บอกว่าอุตลุบุลอิลมามินัลมะฮดีลัลละฮดีจงศึกษาหาวิชาความรู้จากในเปลจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ โดยเหตุนี้เองท่านนบีจึงบอกถึงความสำคัญของวิชาความรู้นบีบอกว่า กุนอาลิมันจงเป็นผู้รู้ รู้ไม่ถึงว่าสอนคนไม่ใช่รู้เอาไปปฏิบัติคนเดียวรู้แล้ว สอนวิชาความรู้ของตัวเองที่มีอยู่ในตัว เมื่อรู้เสร็จแล้วถ้าเราเป็นคนที่มีวิชาความรู้ไม่ได้นบีบอกว่าเอามุตะอัลลิมัน จงเป็นคนที่เรียน ต้องเป็นคนที่เรียน เพราะนบีว่าจำเป็นเลยวาญิบเลย ถ้าไม่รู้ต้องเรียน หรือว่าเรียนก็ไม่มีเวลาพอที่จะมานั่งเรียน ตามระบบหรือว่านอกระบบก็สุดแล้วแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถทำได้เอาซามีอันให้เป็นคนที่ฟัง อย่าช่างกังอย่าชี้เครื่องในเรื่องที่ทางมัสยิดหรือทางผู้รู้หรือฝ่ายวิชาการเขาได้เสนอแนะหรือได้แนะนำให้กับเรา พอใจเราปฏิบัติตามไม่พอใจเราเน้น นะให้เราฟัง วลาตักุนรอบิอันอย่าเป็นคนที่เซขอให้เราเป็นสามคนหนึ่งคนสอนสองคนเรียนสามคนฟัง อย่าเป็นคนที่สี่ครับคือ ไม่สอนไม่เรียนไม่ฟังไม่สนเคยทำอะไรฉันไม่เกี่ยว อย่าลืมว่าดุนยานี้ท่านนบีได้บอกว่ากวามุดดุนยาบิอารบาติอัชยา ดุนยานี้จะอยู่ได้ด้วย สี่ประการครับ ดุนยานี้อยู่ได้ด้วยสี่ประการถ้าขาดถึงสี่ประการนี้ดุนยานี้ไม่มีความสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เลย อาวะลุฮาบิอิลมิลอุลามะประการแรกด้วยความรู้ของผู้รู้ทั้งหลาย ความรู้ด้านศาสนาความรู้ด้านบริหารความรู้ด้านพัฒนาการความรู้ทางด้านดุนยาและความรู้ทางด้านอาคิเราะห์จะพยุงไว้ซึ่งความมั่นคงของดุนยานี้ เห็นไหมรัฐบาลถ้าบริหารประเทศผิดพลาดนิดเดียวมัวมัดต่างๆเมือง บริหารผิดนิดเดียว มัวมัดต่างๆเมืองเราสมมุติย่อประเทศทั้งประเทศลงมาอยู่ในหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเดียวสมมุติว่าหมู่บ้านอาวน้ำโมของเราเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศ เราต้องมีผู้นำ ต้องมีฝ่ายต่างๆที่มาจะบริหารหมู่บ้านของเราหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยเราต้องสมมุติว่านี่คือประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งซึ่งมีอิหมัมเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับที่จะบริหารบ้านเราขึ้นมา ดังนั้น ผู้นำตรงนี้ต้องมี อิลมูต้องมีวิชาการ วิชาการตรงนี้ไม่เพียงพอต้องหาวิชาการจากสถานที่อื่นมา จากผู้รู้ที่เหนือกว่าเอามาบริหารเอามาพัฒนา นั่นแหละจึงเรียกว่าโลกนี้อยู่ได้โดยสี่ประการหนึ่งในสี่คือบิอิลมิลอุลามะด้วยความรู้ของผู้รู้ทั้งหลาย ถ้าอยู่ด้วยความยะเฮอยู่ด้วยความไม่รู้เรื่องอะไรเลยโลกนี้จะอยู่ไม่ได้คือปัจจัยที่หนึ่ง วัสซานีบิอาดาลิลอุมารอประการที่สองด้วยความเป็นธรรมของผู้นำ ผู้นำต้อง ไม่ถือฝักถือฝ่ายไม่อยู่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยึดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ยึดการตัดสินใจตามอารมณ์ของตัวเอง สุภาษิตนั่งจีนบอกอยู่ตลอดเวลาว่าดีก็มายาชั่วก็มายาหากเราตัดสินดีชั่วด้วยใจของเราเอง แล้วเราตัดสินกับอะไร บนดุนยานี้เราตัดสินผิดหรือถูกดีหรือชั่วด้วยกฎหมาย แต่เรื่องศาสนาเราตัดสินผิดหรือถูกดีหรือชั่วด้วยอัลกุรอานและอัลหะดีษ อัลกุรอานและอัลหะดีษเอามาจากไหนครับเอามาจากอุลามะ เอามาจากผู้รู้ทั้งหลายที่จะมาชี้แจงที่จะมาแนะนำว่านั้นผิดนั้นถูกไอ้นี่ควรไอ้นี่ไม่ควรประการที่สองด้วยความเป็นธรรมของผู้นำของอุมารอผู้นำจะเป็นธรรมได้ต้องยืนอยู่เป็น หนึ่งมี จุดยืนที่สำคัญไม่เอ็นเอียงไปยังพรรคไม่เอ็นเอียงไปยังพวก อัลลอฮ์ว่าผือนบีว่าผืออุลามะว่าผือผู้นำต้องว่าพนันถึงแม้ว่าจะไปกระทบกับ ลูกกับหลานของตัวเองก็ตามดุนยานี้จึงยืนยัดอยู่ได้ แต่ถ้าหากว่าผู้นำถือว่านี่พวกชานอนุพวกเธอข้องพวกชานตัดใจได้ทุกทั้งเพข้องพวกเธอพิษทั้งหมดพี่น้องครับ ดูนี่นี้อับปางแน่นอน อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ วัสซาลิสบิสคอวะติลอักนิยาประการที่สามโดยความใจบุญสุนทานของคนร่ำรวย ของคนร่ำรวยคนร่ำรวยต้องมีใจบุญสุนทานต้องมีการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อคนจนไม่ใช่ว่ามองคนจนเป็นเศษขยะต้องช่วยเหลือคนยากคนจน เพราะคนยากคนจนก็มีดีในประการที่สี่ต่อไปโลกนี้จะอยู่ได้ประการที่สี่บิดาวะติลฟุกรอโดยดุอาของคนจน เมื่อคนจนข้อดุอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุสตะญับมากกว่าคนรวยข้อดุอาเพราะคนจนเนี่ยเป็นคนที่ทุกข์กระทำมาเสมอเป็นคนที่ยากเป็นคนที่ลำบากดุอาของคนที่ลำบากเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับง่ายกว่าดุอาของคนที่สบาย เราจึงบอกว่ายาอัลลอฮ์บ่าวเป็นคนที่ดอแอบบ่าวเป็นคนที่ต่ำต้อยบ่าวอยากจะขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพนันไม่ใช่หมายถึงว่ายาอัลลอฮ์ข้าพเจ้านี่ตอนนี้เย้ยเต็มที่แล้วในดุนยาขออัลลอฮ์ตะอาลาให้ข้าพเจ้าเย้ยเลยอัลลอฮ์ไม่ให้หรอกครับในลักษณะนี้ ฉะนั้นต้อง ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความที่ว่าเรานี่คนทุกข์ยากลำบาก สุภาษิตของธนาธรอดีตจุฬารัฐมนตรีบอกว่า เสื้อมีเพราะป้าปก ป้ารกเพราะเสื้อยัง ดินดีเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินมี ดุนยานี้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอด คนรวยรวยได้เพราะคนจน คนจนอยู่เป็นอยู่ได้เพราะคนรวย คนยาเฮอยู่ได้เพราะ คนอาเลมช่วยสอนนะครับคนอาเลมอยู่ได้เพราะได้สอนได้ตักเตือนทายาทของเขาคือคนอาเลมเพราะอัลอุลามะวารอซะตุลอัมบิยะเขาทำหน้าที่แทนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดีแค่นี้เองแต่ว่าสุภาษิตที่บอกว่า เสื้อยังเพราะป้าปก เสื้อมีอยู่เพราะปลาปกทำไมปลาเสื้ออยู่ไม่ได้ครับเสื้อนี่ว่าเก่งนักนะแต่ทำไมปลาอยู่ไม่ได้ต้องพึ่งปลา ปลารกเพราะเสื้อยัง ปลานี่มันรก เพราะเสื้อยังถ้าว่าไม่เสื้อปลานี่เปื่อนทางหมด ดินดีเพราะหญ้าบังทำให้ดินชุ่มชื้น หญ้ายั่งเพราะดินมีครับโลกนี้สรุปว่าไม่มีใครแข็งกว่าใครคนเราต้องอยู่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นสิ่งที่จะนำพาสังคมคืออัลอิลมุแน่นอนครับ อัลอิลมุสำคัญมากเลย อิลมุมีสามอักษรอย่างไรครับ อิลมุ วิชาตัวอินหนึ่งสองตัวลาม สามตัวมิม ในสามตัวนี้ความหมายไม่เหมือนกัน แต่รวมแล้วแปลว่ามาตรฐาน อิลมุตัวอิน ให้ความหมายว่าอิลลียิน นะอิลลียินแปลว่าสูงส่ง นะ ยิ่งใหญ่สูงส่ง ลามในคำว่าอิลมุแปลว่าลาตีฟุน แปลว่า มาตรฐานละเอียดบริสุทธิ์ แปลว่าละเอียดบริสุทธิ์ดีเลิศ ลาตีฟ มีม แปลว่าอัลมุล แปลว่าการปกครอง โดยเหตุนี้เองครับ นะอัลอิลมุคนมีความรู้ส่วนมากจะได้เป็นนักปกครองและเป็นนักปกครองที่ดี ท่านนบีสุลัยมานอะลัยฮิสสลามนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เลือกเลย ระหว่างอิลมุกับ เป็นนักปกครองเป็นผู้ปกครองจะเอาไหน อิลมุกับเป็นผู้นำจะเอาไหน ฟัคตารอัลอิลมนบีสุลัยมานเลือกเอาวิชาครับพอนบีสุลัยมานเลือกเอาวิชาพอมีวิชาอัลลอฮ์จะให้ทั้งวิชาและอัลลอฮ์จะให้ทั้งตำแหน่งฐานะคนธรรมดาคนเราเขาซ่อนไม่ไป เขาซ่อนไม่ฟังนอกจากเราซ่อนไม่ได้แล้วเรายังไม่ไปสนใจในเรื่องสิ่งที่เขาซ่อนเขาเรียนกันอยู่พี่น้องครับและข้ออาจารย์ประธานนักศึกษามุสลิมะทั้งหลายน่าพยายามทำให้ดีผมจะมาดูงานเรื่อยๆแล้วก็จะเอาไปกระจายสู่มัสยิดต่างๆในเขตจังหวัดกระบี่เท่าที่ผมจะสามารถจะกระทำได้และคณะของผมจะสามารถจะกระทำได้ ทันทีที่เห็นพี่น้องมารวมตัวกันแบบนี้ผมก็เข้าใจว่ารูปแบบของพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มารูปแบบที่สวยงามและได้เริ่มต้นโดย มีบุคลากรไม่กี่คนมีพี่น้องไม่กี่คนที่เข้ามารวมกันแล้วมันก็ค่อยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแสดงว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนมีจิตสว่างพร้อมที่จะเดินไปสู่หนทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งมาสั่งท่านนบีมุฮัมมัดเหมือนกับสั่งเรากุรร็อบบีซิดานีอิลมาเป็นสิ่ง
طلب العلم قبل العمل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ก่อนคำนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอ มาฟกับท่านพ่อแม่พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ที่ต้องพูดภาษากลาง เพราะว่าตะกี้รองหนึ่งเนี่ยแกพูดภาษาใต้ นะหนักหูไปหน่อยนะพอแกพูดนะ เร็วๆนี้ก็เพื่อว่า พูดกลางสักนิดนึงเพื่อว่าให้เบาหูขึ้นสักนิดนึงที่ท่านใส่มากใส่หนักหน่อยตะกี้นะครับนะ ท่านประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ท่านรองประธาน กรรมการจังหวัดกระบี่และกรรมการอิสลามจังหวัดกระบี่นะครับ โดยเฉพาะประธานกลุ่มนักศึกษาเพื่อศาสนานะครับ และก็ตุ้ยหม่ำกอเตบิลานพี่น้องที่มีเกียรติและก็นักเรียนมุสลิมะและก็มุสลิมีนเล็กๆน้อยๆที่อยู่ข้างหลังนะครับ ผมแปลกใจมากนะครับทุกคนทุกแห่งเลยไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะผมเองเนี่ย หลังจาก กลับมาจากนครมักกะเนี่ยนะครับก็มาเวียนสอนพี่น้องชาวบ้านตามมัสยิดต่างๆนะครับ ในกระบี่โดยเฉพาะในเขตอำเภอเหนือคลองเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมพบมาเนี่ยนะครับ จะเป็นมุสลิมันเนี่ยมากกว่ามุสลิมีนในการที่นั่งฟังศาสนา แต่ก็เราก็เคยได้ยินประวัติของท่านนบีนะที่ท่านนบีเคยไป ท่องเที่ยวนะครับใน ขุมนรกเนี่ย ปรากฏว่านบีตกใจนะครับที่ไปเห็นมุสลิมะผู้หญิงนี่มากกว่าผู้ชายในนรก น่าแปลกนะครับแต่วันนี้มุสลิมะมากกว่าผู้ชาย นะตรงนี้เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้น พี่น้องครับ นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องภาคภูมิใจนะครับ ในเรื่องของหมู่เกมในเรื่องของหมู่บ้านในเรื่องของกอริยะเนี่ย ที่มีผู้นำได้ คิดค้นขึ้นมาให้มีการศึกษาเกิดขึ้นในหมู่บ้านถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยนะเขาจะพูดเรื่องการศึกษาเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะประเทศที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยเราอย่างประเทศมาเลเซียเนี่ยครับ โดยเฉพาะประธานาธิบดีคนอดีตนะ มาด็อกเตอร์มหาธีเนี่ย เราคณะกรรมการทั้งหมดเคยไปร่วมละศีลอดกับท่านนะครับก่อนที่ท่านจะ ลงจากตำแหน่งเนี่ย ท่านจะพูดเนี่ยนะครับเป็นภาษามาลายู ในท่านจะเน้นในเรื่องของการศึกษาในประชากรในประเทศของเขาเป็นเรื่อง แรกและก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะแกบอกว่าคนในประเทศเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการศึกษานะครับก็จะเป็นคนโง่ทั้งเมืองและในที่สุด
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการสอนเรียนเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานในการอิบาดาตทุกอย่างไม่ว่าเราการอิบาดาตไม่ว่าเรามายังเราบัวซะกาตฮะจีทั้งหมดเนี่ยครับแต่หากว่าเราคาด
อัลฮัมดุลิลละห์ โดยพระนามก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความรักความเอ็นดูจากอัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺได้ให้โอกาสเรา มีวันนี้ขึ้น ถ้าหากว่า ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาแล้ว เราก็จะไม่มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ได้ให้เวลาและก็สละ ทางกำลังใจและกำลังกายในด้านทุนทรัพย์ ก็ต้อง ขอเรียนท่านประธาน ท่านอัสนาวีมุคุระ แต่ก็ท่านฮัจญีกาเมนลูกเล่มท่านรอง ท่านเจียลีคุมคำท่านฮัจญีอับดุลกอดีรพิวดีท่านณรงค์เกาะกลางและท่านสามารถขยันการ และก็ท่านอิหมัม กาเซมฮาฟา และก็ท่าน อิหมัมมูซันฮาฟา และก็ท่านอิหมัมวาย ถึงมาจาก กองประสงค์และก็ท่านอิหมัม อาจิมินผู้รู้จักอาจิมินนะประสงค์นะคณะตายที่โอซาเดินทางมาจาก คลองทอมไม่ใช่เคเค และก็ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะฐานอบต.นะ ของเราผู้ใจเขาบอกของเรา และก็คนสวยๆหลายๆคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าอายุอาจจะน้อย แต่ก็มีความตั้งใจที่จะอายุน้อยที่เลื่อนทำเพื่อให้ดีที่สุด การพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมก็ได้ฟังหลายๆฐานได้ให้ความรู้ไม่ความว่าเต็มอัตราศึกพอสมควรแต่ว่าในส่วนของผมนี่คงจะ มาให้กำลังใจกับฐานโดยเวลาสั้นๆก่อนที่ผมจะมายืนตรงนี้ก็คือผมก็ได้ ศึกษาเลย ตำราที่ได้ตั้งเป็นตัวอย่างขนาดนี้ผมก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่บ้าง เพราะว่าเปิดเร็ว อาจจะ เขียนเป็นภาษาไทย เลยก็พออ่านอาจจะเพี้ยนไปแต่นี่คือทำด้วยความตั้งใจไว้แล้ว อาจจะทำด้วยความตั้งใจ เลยก็ อันนี้ก็ตามที่ว่ามันเพี้ยนไปก็ เราก็ต้องรับผิดชอบกรรมการจังหวัดต้องช่วยดูแลให้เขานะครับก็คือฝากฐานทั้งหลายผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาวันนี้รวมกับผมด้วย ต้องช่วยเหลือตรงนี้ คำว่าช่วยดูแลตรงนี้ก็คือผมจะบอกในส่วนของนโยบายนิดนึง ซึ่งท่านประธานได้บอกเลยว่าให้ผมมาแลกถึงนโยบายนิดนึง นโยบายของกรมอิสลามประจำจังหวัดทั้งหมดมีด้วยกัน9ข้อ ข้อที่หนึ่ง ข้อเล็กกว่าเดียวพอนะข้อที่หนึ่งคือ จัดการเรียนการสอนในภาคฟาร์ตุอิน ให้ทั่วถึง ทุกระดับ และทุกมัสยิด ภายในปีพ.ศ. 2557อันนี้บวกกับวิสัยทัศน์ ก็ เรากำลังทำสิ่งในสิ่งที่พี่น้องต้องการอยู่แต่ว่าไอ้ความต้องการนี่มันจะเป็นรูปธรรมชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเราได้มาวันนี้ ภาพตรงนี้อาจจะไม่เห็น สำหรับท่านประธานและคณะกรรมการที่มาจากต่างอำเภอ แต่ตรงนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็ได้เห็นและก็ได้นำเสนอไปแล้วเพียงแต่เราไม่ได้ข่าว YouTube เพียงแต่เราไม่ข่าวในอินเทอร์เน็ตซึ่งวันนี้เราจะไปทั่วประเทศทั่วโลก นะเราอยู่ที่ ยุโรปเราก็สามารถ คลิกข้อมูลข่าวไปได้ว่าเรานั้นหน้า เอานาโมรวมทั้งนาหัวนอนเล่มโพและบันไดบางเคียงเราได้ทำสิ่งที่ดีแล้วพยานของเราก็คือคนทั้งโลก นะครับ ลบมาที่นโยบายข้อสำคัญคือ จะมีการเรียนการจัดให้มีการเรียนการสอนภาคฟรัดดูอินทั่วถึงทุกระดับ ไม่ว่ามาในสมัยที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเราจะมองว่าไอ้ฟรัดดูอินมันจะต้องอยู่ที่เด็ก แต่ในอนาคตเราจะต้องให้ถึงกับผู้หลักผู้ใหญ่ และก็ผู้ปกครองของนักเรียนด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นผมก็ได้ประสานไปทางอย่างสมาคมสถาบันอิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ฐานนายกอับดุลกะรีมมะลาเลาะ ว่า ในปีการศึกษานา จะมีหลักสูตรของสมาคมของพันมาให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองได้เรียนได้สอนได้ ทดสอบและก็ได้นำไปปฏิบัติพร้อมกับลูกๆด้วยซึ่งเราเป็นที่รองรับไว้อย่างดีแล้ว เพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงเรื่องหลักสูตรเรื่อง ที่มาที่ไปอยู่บ้างเท่านั้นถ้าหากว่าทางกรรมการที่มานี้ได้เลยให้อย่างละเอียดแล้วเราก็ต้องช่วยปรับปรุงเขากับมีหลายๆสิ่งที่จะต้องปรับปรุงการขอให้กำลังใจกับผมก็ได้มาบ่อยครั้งตรงนี้ แต่ว่าไม่มาครั้งบ่อยครั้ง มาในช่วงกลางคืนบ้างบางทีมาอังกฤษและก็มาในวันพุธนี้ก็สวัสดิ์จำได้มาสักคนนะเนาะก็ถือว่าให้กำลังใจไอ้สิ่งอื่นที่มันมีความรู้ผมจะเลือกขึ้นว่าบุคลากรของอานาโมนี่ก็มีคุณภาพบุพอสมควรอาจารย์เขาให้ความรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับอะไรก็ตามที่คาดเกินคาดเลื่อนนั่นคือในด้านความรู้นะผมและคณะกรรมการเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนครับก็ขอให้กำลังใจกับท่านทั้งหลายให้ตั้งใจทำดีและก็สิ่งดีๆนี้จะได้เป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานต่อไปบอกว่าแหละตัวยิ่งแก่ๆเลยเรียนเลย มายิ่ง หนักซิบไม่กรอบเลยก็ยังเรียนเลยนะแหละมายิ่งอ่ะแกมุจาดลงอยู่ก็เอาก็ยังเรียนเลยนับภาษาได้กับเราที่ยังนับกรอบเลยต้องไม่เรียนต้องเรียนครับฟารดุอินเป็นของทุกคนตราบใดที่มีลมหายใจต้องเรียนครับผมกาขอให้กำลังใจท่านและก็ขอให้ท่านมีลูกหลานที่ดีลูกหลานที่ซอแรงและซอเลียมาปฏิบัติตามเราครับผมกาใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ตัวการปิดไปนานให้สลามใหม่อีกทีนึง ก็ดีแล้วนะครับ วันนี้นะครับมุสลิมนะครับและก็ศาสนิกติดตามความเคลื่อนไหวของมุสลิมผ่านทางสถานีค่อนข้างมากทีเดียวนะ ก็นะครับเป็นสถานีที่พี่น้องมุสลิมสามารถติดตามจริงแล้วเนี่ยอยากจะ คนที่ด้วยอำนวยความสะดวกกับกรรมการอิสลามจังหวัดเนี่ยผมเรียนว่าวันนี้นั้นของการเข้าไปคลิกเข้าไปดู นะครับนะรายละเอียดข้อมูลความเคลื่อนไหวภารกิจของท่านประธานกรรมการอิสลามท่านรองประธานและก็คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ชุดนี้อย่างที่เรียนไปว่านับจากวันที่ 24 ที่ผ่านไปเนี่ยนะครับท่านประสิทธิ์ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านลงนามเซ็นรับรองอนุมัติ 30 ท่านที่ดำรงตำแหน่งกรรมการอิสลามจังหวัดก็จะเป็นผลขึ้นมาทันทีนะครับดังนั้นสื่ออินเทอร์เน็ตซึ่งเรามีเว็บไซต์มาก่อนในอดีตนะครับแต่ไม่สมบูรณ์มายุคนี้สมบูรณ์มากคลิกเข้าไปทั่วโลก อีกหนึ่งสื่อก็คือสื่อวิทยุกรรมการอิสลามจังหวัดกระบี่เนี่ยก็มีกรรมการอิสลามกระบี่และก็คณะนะตลอดจนพี่น้องชาวคลองประสงค์และท่าน อิหม่ามในตำบลไฉไทยนะครับและก็ตำบลอ่าวนางที่มาร่วมในวันนี้ทุกท่านนะครับนะและก็กล่าวดุอาปิดมัจลิสตรงนี้ครับขอเชิญท่านอิหม่ามครับแล้วก็เดี๋ยวร่วมรับประทานขนมจีนร่วมกันด้วยนะ
ได้เวลาสมควรแล้วครับ ที่จะปิดรายการในวันนี้นะครับ แล้วก็ที่ประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดของเราได้มาเยี่ยมเยียน รู้สึกว่า มีความภูมิใจเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตลอดจนพรรคพวก ที่มาพร้อมกับท่านประธาน ที่เอ่ยนำไม่ได้นะครับ ครับ
ท่านอิหม่ามของประสงค์นะครับจะมอบของที่ระลึกก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวท่านอิหม่ามจะได้กล่าวดูอาปิดเลยนะครับเชิญครับ มีของที่ระลึกที่ทางของประสงค์ได้นำมามอบให้นะครับ ท่านก็เพิ่งมาแจ้งผมเมื่อกี้นี้ <laughs> นะครับ นะครับ นายเป็นความตุ้ม
วะบะเราะกาตุฮ์ ผมก็ขอความของขวัญคือผมจะให้ น้องของผมคือมาจากกบฏเนาะปณิดามาบอกของขวัญให้กับตัวอิหมัมด้วยครับ
คุณวริดา
น้องปณิดาครับน้องปณิดามาจากกบฏครับนายออกสมุทรครับ มาบอกของขวัญให้กับตัวอิหมัมกันครับ
เชิญทางนี้ เดี๋ยวภาพออกมาสวยๆไปทั่วโลก ick.or.th
ครับก็พูดต่อละ กลับมาได้เวลาสมควรแล้วนะครับเทวา ก็ขอบคุณ ท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่และท่านคุณครูแอนะครับอาจารย์แอและก็พี่น้องทุกท่าน ตัวครูทั้งหมดกับ อาจารย์ทั้งหมด ก็รู้สึก ดีใจเป็นพิเศษวันนี้ตื้นตันแค่พูดไม่ออกไม่เพราะตื้นตันไม่ใช่พูดไม่เป็น ครับ และ ก็ต่อจากนี้ไปก็ ถูกน้อยหันนะครับขอบคุณ ทุกหน่วยงานที่ได้มารวมกิจกรรมในวันนี้ก็ขอให้ มีความสุขความรักมัสลามัตบรอกาตทุกท่านนะครับขอให้อยู่เป็นสุขในครอบครัวของพี่น้องทุกท่านที่มาและบรรดามุสลิมาที่มาจากของประสงค์กันและบรรดาท่านโดยมัมทั้งหมดนะครับขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขความรักมัสลามัตบรอกาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไป แล้วก็ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวจะกิน นูรีนุ่มจีน <laughs> กินนูรีนุ่มจีนก่อนเดี๋ยว หลังจากวันนี้หลังจากปิดงานนะครับ นั่นก็ปิดงานเป็นทางการนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิ อัลลอฮุมะอะฮยินาบิลอีมานวะมิตนาบิลอีมานวะอัชรนาบิลอีมานวะอัดขิลนัลญันนะตะบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมรเราะฮีม อัลลอฮุมะร็อบบะนา บังตะบะนะรอซูล อัลลอฮุมะอินนาอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับรวะมินฟิตนะติลมะฮยาวะลมะมาตวะมินฟิตนะติลมะซี ربنا عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر فالله لنا من رحمتك يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مولانا دم في سبحانك اللهم تحية وفيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพร้อมกับคณะ ซึ่งมีผมรองประธานแล้วก็มีรองประธานอีก 2-3 ท่านได้มาร่วมกันเยี่ยมเยียนพิธีและก็ทำพิธีเปิด มัจลิสการสอนเรียนที่มัสยิดอามน้ำเมาของบรรดา
ครับพี่น้องครับ
มุสลิมทั้งหลายที่
พี่น้องที่มา
แล้วก็ที่นี่ก็ได้รวบรวม
เรียนวันนี้นะครับพี่น้องที่มาในวันนี้ก็หลังจากนี้บางทีอาจจะเป็นการสอนเรียนนิดๆนะครับมีการสอนเรียนอีกนิดเพราะเวลายังมีนะครับมากินนมจีนเสร็จแล้วนะครับ
บรรดาพี่น้องมุสลิมภายในหมู่บ้าน และมีหมู่บ้านใกล้เคียงเข้ามาร่วมเช่น คลองประสงค์อะไรเข้ามาร่วม ในการสอนเรียนวิชาศาสนาภาคฟรัดดูอีนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่แท้จริงของบรรดาพี่น้องมุสลิมะ
กิ นนมจีนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีการสอนเรียนอีกนิดนึงนะครับ พี่น้อง
แล้วก็การสอนเรียนนี้จริงๆแล้วเขาได้เริ่มต้นมานานแล้วแต่วันนี้เป็นวันที่เขาทำพิธีเปิดเป็นทางการและต่อไปก็จะได้ดำเนินการสอนการเรียนต่อไป
บักช่วงกินนุ่มจีนแป๊บเดียวในการส่งเรียน จะแป๊บเดียวมามันต้องที่ภาพพุทธ
และคาดว่าเราจะได้นำหลักสูตรหรือว่าบทเรียนของการเรียนการสอนณสถานที่แห่งนี้นั้นไปกระจายให้ทั่วทั้งจังหวัดกระบี่นะครับให้ทุกมัสยิดมีการสอนเรียนวิชาศาสนาภาคพื้นดินสำหรับพี่น้องมุสลิมะและพี่น้องมุสลิมีนทั่วๆไปนะครับเพื่อจะได้นำไปสู่การปฏิบัติศาสนาที่แท้จริงครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอเค